ตอนนี้นะคะเราพาเพื่อนๆมาอยู่ที่ร้านกงสีทีบาร์นะคะ เป็นร้านขายน้ำเนาะพวกชานมพวกกาแฟนะคะ คนเยอะมากมีคนตลอดเลยนะคะไลน์แมนนี้มานั่งรอเลยนะคะ ร้านอยู่ที่จังหวัดเลยนะคะ อยู่ข้างๆกับร้านข้าวเปียกปากหมานี่ค่ะ ข้าวเปียกปากหมาก็เป็นร้านในตำนานของเมืองเลยนะคะข้าวเปียกอร่อยนะคะ ขายมานานมากแล้วนะคะ อันนี้เขามาเปิดใหม่นะคะ เป็นร้านกงสีทีบาร์ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะว่ามีเมนูอะไรบ้าง บรรยากาศภายในร้านมีโต๊ะนั่ง เมนูเยอะมาก อันนี้เมนู signature ชานมไข่มุก brown sugar กาแฟ
ยังครับตอนนี้ กำลังทำ ชานม
อันนี้เป็นเมนูของทางร้านนะคะ มีราคาตั้งแต่ สิบเก้า บาท แพงที่สุดเท่าไหร่เนี่ย สี่สิบเก้า บาท เนาะ ชาพีชส้มโยสุแพงที่สุด สี่สิบเก้า บาท เท่าที่เห็นเนี่ย อ๋อ สิบเก้าถึงสี่สิบเก้า เอง โอเค ราคาก็เบาๆนะคะ ราคาปกติก็จะ ยี่สิบสี่ บาท
เพื่อนให้น้องเขาพูดให้ไหมล่ะเบย
พูดว่าอะไรอ่ะ
เอาไม่ได้เหรอ
ไม่น้องอยากพูดว่าอะไร กงสีทีบาร์
เดี๋ยวจะเอาไปลงYayNoi channel ให้นะเนี่ย เดี๋ยวนะYayNoi channel เลยร้อยกว่าบาทไปซื้อผลไม้
อยู่ซอยโรบอทนะคะ ซอยโรบอทเมืองเลย บ๊ายบาย ข้างๆเป็นร้านข้าวเปียก เมนูที่ร้านเริ่มต้นที่ สิบเก้า บาทนะคะ สิบเก้า บาทไปจนถึงประมาณ สี่สิบ กว่าบาท สี่สิบสี่ บาท ร้านนี้จะ อ่าร้านนี้จะเด่นตรงที่ชีสนะคะ เมนูชีสเนาะร้านนี้จะเด่นเมนูชีสเนาะงั้นน่ะเนาะ เมนูที่เป็นชีส ในชีสชาไทยชีสอะไรอย่างเงี้ยนะ สามารถแจ้งระดับความหวานได้นะคะ ไม่มีระดับโคตรหวาน
ค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ช่อง YayNoi Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย